ครับ หลังจาก ที่เราไปเจาะช่องมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ ช่อง หินที่ ทะลุถึงกันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็คือ อการเจาะช่อง วิธีที่เจาะแบบทะลุนะครับ ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่รูปนะครับ เราก็จะใส่รูปเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือรูปเซรามิกนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป ก็จะใช้ ปูนซีเมนต์ขาวนะครับเป็นตัว เป็นตัวประสานนะครับ นะครับ ก็จะเจียตกแต่งรูปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ใส่รูปแล้วก็ ลงสีทองนะครับ สำหรับ คลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา สาธิตการเจาะแบบเจาะแบบไม่ทะลุนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เมื่อ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะมา ทำลง วิดีโอให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับ คลิป การเจาะ ช่องแบบที่หนึ่งนะครับ การทำเจาะช่องป้ายอัฐิแบบที่หนึ่งก็ มี ขั้นตอนและก็วิธีการ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ